นี่ skin นี้เลย กาโรสวยสดใหม่มาพร้อม skin สีชมพูพริ้ง บอกเลยว่าใครเป็น main กาโรนะคะ skin นี้ของมันต้องมีนะ ลูกสาวฉันต้องได้ใส่ชุดสวย เอาละเดี๋ยวเราไปเอาเค้กกันก่อนดีกว่า นี่ ชุดปาร์ตี้ มางานปาร์ตี้มันก็ต้องมีเค้กสิคะวันนี้จัดปาร์ตี้ที่ไหนคะคุณกาโร วันนี้เราจัดงานปาร์ตี้กันที่ปราสาทนะคะ แต่ตอนนี้จะปราสาทแล้วค่ะเพราะว่าไม่เจอหนูสักตัวเลยหนูไม่ตกถึงท้องเลยคุณลุงมานี่ อีไงทำไรคนแก่แบบนี้ได้ยังไงซะแม่หนูอุ้ยมันอยู่ข้างบนเนี่ยคิดว่าฉันขึ้นไม่ได้อย่างนั้นตรงนี้ฉันขึ้นได้อะนี่ไงว้ายนึกว่าขึ้นไม่ได้ซะอีกอ่ะจะเอาเธอพูดเธอมี เอ็กซ์ พี อยู่ในตัวมานี่ ฉันต้องการเค้กเนี่ยฉันจะเอาเค้กไปจัดปาร์ตี้ ยืนต้อนรับแขกมางานเลี้ยงนะคะทุกคน ฮัลโหล จะไม่มีแขกสักคนเลยเหรอคะใครจะโง่ไปตรงนั้นน่ะตายไปแล้วสองศพตรงนั้น <laughs> ขออภัยอุ้ยมีคนปีนขึ้นมามีแขกต้อนรับมาแล้วนี่ต้อนรับด้วยแจกันค่ะของฝากไปด้วย <laughs> เนียนขึ้น ขึ้นด้วยขึ้นด้วยคนได้เปล่าเธอจะจู๊กับฉันตรงนี้จริงๆเหรอว่าจะมีส่งจูฟเนี่ยลงไปแล้วค่ะ ลงไปด้วย ไปด้วยสิคะ เออเชิญแขกผู้มีเกียรติมานี่เลยเชิญนั่งเก้าอี้ให้สบายสบายไปก่อนเลยนะคะอุ้ยตายแล้วคุณพ่อคุณพ่อจะมาหลับตรงนี้ไม่ได้นะคะแขกหนูมางานเนี่ยเป็นยังไงบ้างคะเดี๋ยวฉันเอาอันนี้เป็นของขวัญให้แขกนะคะแขกคนไหนไม่ได้อาบน้ำมีแมงวันตอมตัวนะคะจะโดนค่ะ โอ้โอ้คนนี้เอาของขวัญมาให้แล้วโอ้น้ำหอมเหรอคะฉันชอบค่ะชอบน้ำหอมมากเลยส่งจูฟให้เลยค่ะนี่โอเคล้มแล้วนะคะมานี่เชิญแขกท่านนี้นั่งให้สบายไปเลยนะคะ ทำไมแขกมาป่วนงานดิฉันอย่างนี้ล่ะคะอุตส่าห์แต่งตัวซะเต็มยศขนาดนี้แล้วอะ แขกหายไปหมดเลย ฉันเจอแล้วค่ะแขกปิดประตูใส่อีฉันค่ะนี่บ้านฉันนะคะคุณ อันนี้แขกไม่ได้รับเชิญเนี่ยตัวเหลืองๆเนี่ย บอกใครไม่ได้รับเชิญดูสาวของมาให้โอ้เชิญแขกนั่งเอ่อรับลมด้านบนนะคะแบบเย็นๆเลยค่ะเขาไปเปิดเครื่องใหม่อ่ะ ใครจะยอมให้คุณเปิดเปิดเดียวที่ฉันยอมให้คุณเปิดนั่นก็คือของขวัญเท่านั้นของขวัญที่ฉันจะให้เออจัดการมาเลยไป <laughs> นี่ไงคุณลุง ขอบคุณมากเลยนะแหมเลี้ยงไม่เสียเข้าสู่จริงๆไอหมาตัวนี้ แต่ถ้าฉันเหยียบมันฉันก็โดนเหมือนกันโอเคเชิญนั่งเก้าอี้นิ่มๆตรงนี้เลยนะคะเก้าอี้ วี ไอ พี ค่ะส่งจูฟ วับ มานี่รู้สึกว่ามันจะไกลเกินไปแล้วนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันสั่งเก้าอี้ตัวใหม่ให้แขกผู้รับเกียรตินะคะผู้รับเกียรติคืออะไรพูดมั่วแล้วเนี่ย <laughs> ร้อนจนเป็นประสาทแล้วเอ้ย นางจะขึ้นไปข้างบนฉันหมั่นเคี้ยวเธอมาตั้งนานแล้วเนี่ยนี่ไงเชิญแขกผู้มีเกียรติไปนั่งห้องไกลๆเลยนะคะ <laughs> คุณดื้อค่ะสบายแล้วตอนนี้แขกของเราก็ครบแล้วนะคะรวมไปถึงดิฉันต้องไปหาเค้กมาก่อนหาเค้กอยู่ไหนเนี่ย <laughs> ตอนจบหน้ากาโรแบบ ไหนดูซิว่ามีใครอยากมางานเลี้ยงของกาโรอีกบ้างหรือเปล่า งานเลี้ยงหรืองานมวยปั้มเนี่ยชกสน่วมเลยเชียว ที่มือนั่นไม่ใช่คอสเพลย์หรอก ที่มือที่ทุกคนเห็นนั่นมันคือนวม สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ยังไงถ้าชอบเนี่ยอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ขอตัวไปพักก่อนแล้ว บ๊ายบาย